คุณเคยรู้สึกถึงความอึดอัดที่ศักดิ์สิทธิ์ไหม กลางสนามฝึกสุดโหดที่ขอนแก่นท่ามกลางโคลนฝุ่นและเสียงตะโกนสั่ง จู่ๆทุกอย่างก็เงียบสงบลงในพริบตา พระใต้ตาข่ายคลานต่ำที่ทหารกำลังคลานอยู่ ปรากฏร่างของพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านนอนนิ่งสงบ ผ้ากาสาวพัสเปรอะเปื้อนดินแดง วินาทีที่ทหารนายแรกต้องคลานข้ามศีรษะของพระสงฆ์ผู้ถือศีล มันคือความรู้สึกผิดบาปและตื่นตระหนกที่ทิ่มแทงหัวใจ นี่คือการฝึกฝนแบบไหน ท่านมาทำอะไรตรงนี้ และที่สำคัญที่สุดร่องรอยสุดท้ายที่พระท่านทิ้งไว้ใต้ตาข่าย มันคือปริศนาที่น่าขนลุกเกินกว่าคำสอนธรรมดา อย่าเพิ่งตัดสินเรื่องนี้จนกว่าคุณจะเห็นหลักฐานที่ทำให้สิบโทมานพตัวแข็งที่กลางดึก ความจริงที่รออยู่ท้ายคลิปจะทำให้คุณต้องหยุดคิดเรื่องชีวิตไปอีกนาน ภิกษุใต้ตาข่ายคลาน เรื่องเล่าจากขอนแก่น อากาศในค่ายทหารที่ขอนแก่นยามบ่ายนั้นร้อนระอุ เหงื่อไคลท่วมตัวของเหล่าทหารเกณฑ์ที่กำลังฝึกหนัก พวกเขามาถึงด่านตาข่ายคลานต่ำที่เต็มไปด้วยฝุ่นและโคลน เสียงตะโกนสั่งการของครูฝึกดังสนั่น ทหารนายแรกเริ่มคลานลอดใต้ตาข่ายอย่างเร่งรีบ แผงอกแนบกับพื้นดินที่หยาบกระด้าง แต่แล้ว พลันก็มีบางสิ่งที่ทำให้ทุกคนชะงัก ใต้ตาข่ายนั้นเอง มีร่างของพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านนอนราบอยู่บนพื้นโคลนเย็นเฉียบ ผ้ากาสาวพัสเปรอะเปื้อนดินแดง ใบหน้าของพระท่านนิ่งสงบ ดวงตาปิดสนิทราวกับกำลังจำวัด ทหารนายแรกที่กำลังคลานถึงกับเบิกตากว้าง เขาหยุดนิ่งค้างอยู่ครึ่งตัว ความรู้สึกอึดอัดและตกใจแล่นว่าไปทั่วร่าง เขารู้สึกได้ถึงกลิ่นสาบโคลนและไอดินที่ลอยขึ้นมา เสียงหายใจของเขาสะท้อนก้องอยู่ในความเงียบที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เหล่าทหารที่อยู่ด้านหลังต่างหยุดชะงักตามไป เสียงกระซิบและเสียงกลืนน้ำลายดังเป็นระยะ พวกเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เหตุใดพระสงฆ์ถึงมานอนอยู่ใต้ตาข่ายคลานของสนามฝึก ครูฝึกที่กำลังโกรธจัดก็ถึงกับพูดไม่ออก สีหน้าของเขากลายเป็นซีดเผือดด้วยความประหลาดใจ ทหารนายแรกพยายามจะขยับตัวออกไปจากจุดนั้น แต่พื้นที่ใต้ตาข่ายนั้นแคบมาก เขารู้สึกว่าหัวเข่าของตนเองเกือบจะชนกับศีรษะที่โกนเกลี้ยงของพระรูปนั้น ความรู้สึกไม่เหมาะสมและผิดบาปทิ่มแทงในใจ เหมือนมีก้อนหินหนักๆถ่วงอยู่ในช่องอก เขาหันไปมองเพื่อนร่วมกองร้อยด้วยสายตาขอความช่วยเหลือ ทุกคนต่างมองมาที่เขาด้วยความหวาดระแวงและสงสัย บรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความร้อนแรงของการฝึกซ้อม บัดนี้ถูกแทนที่ด้วยความเย็นเยือกที่น่าขนลุก พระภิกษุยังคงนอนนิ่งไม่ไหวติง ไม่มีสัญญาณของการตื่นหรือการเคลื่อนไหวใดๆ มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาที่แทบจะไม่ได้ยิน เสียงนั้นเบามาก แต่สำหรับทหารที่แนบติดพื้นอยู่ใต้ตะข่าย มันกลับดังชัดเจนราวกับอยู่ข้างหู ทหารนายนั้นเริ่มรู้สึกว่าเวลาเดินช้าลงอย่างผิดปกติ ทุกวินาทีภายใต้ตะข่ายนั้นช่างยาวนานเหลือเกิน เขามองเห็นเม็ดทรายเล็กๆบนผ้าจีวรของพระท่านอย่างชัดเจน แสงแดดที่ลอดผ่านตะข่ายลงมากระทบ ทำให้เห็นฝุ่นที่ลอยอยู่เหนือร่างพระสงฆ์นั้นเป็นประกาย ความตื่นตระหนกแปรเปลี่ยนเป็นความสับสน นี่คือเรื่องจริงหรือความฝัน ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ และท่านตั้งใจจะสื่อถึงอะไรกันแน่ การหยุดชะงักนั้นกินเวลาไปเพียงเสี้ยววินาที แต่สำหรับสิทโทมานพทหารเกณฑ์ที่อยู่ใต้ตาข่ายเขาจำได้ว่ามันรู้สึกยาวนานชั่วกับชั่วกัน กลิ่นดินเค็มๆคลุ้งอยู่ในจมูก เขาพยายามขยับตัวอีกครั้ง เสียงผ้าคลานของเขากับพื้นดินดัง ครืด เบาๆ พระภิกษุรูปนั้นลืมตาขึ้นมาอย่างเชื่องช้า ดวงตาของท่านไม่แสดงอารมณ์ใดๆ มันเป็นแววตาที่สงบและว่างเปล่าอย่างน่าประหลาด มองตรงไปที่ใบหน้าของมานพที่ห่างกันไม่ถึงคืบ มานพถึงกับกลั้นหายใจ ความตกใจในครั้งนี้ไม่ได้มาจากการที่ท่านปรากฏตัว แต่มาจากการจ้องมองที่ไม่มีคำพูดใดๆ มันเป็นการสื่อสารที่ทรงพลังเกินกว่าคำอธิบาย เหมือนพระท่านกำลังมองทะลุเข้าไปในจิตวิญญาณของเขา ช่วงเวลาแห่งความเงียบงัน ความเงียบในสนามฝึกนั้นหนักอึ้ง ครูฝึกที่ยืนอยู่ด้านข้างตัดสินใจได้ในที่สุด เขากำลังจะตะโกนสั่งให้ทหารหยุดการฝึกทั้งหมด แต่ก่อนที่เสียงของเขาจะหลุดออกมาจากลำคอ พระภิกษุรูปนั้นก็ยิ้มออกมาเล็กน้อย รอยยิ้มนั้นจางมาก แต่มานพที่อยู่ใกล้ที่สุดเห็นได้อย่างชัดเจน รอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและความเข้าใจ มันทำให้ความรู้สึกผิดบาปและความอึดอัดของมารพคลายลงไปบ้าง พระท่านใช้มือข้างหนึ่งที่เปื้อนโคลนตบเบาๆที่พื้นดินข้างตัว เป็นสัญญาณที่เชิญชวนให้ทหารผู้นั้นคลานต่อไป มารพลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่เมื่อเห็นแววตาที่สงบของพระท่าน เขาก็ตัดสินใจที่จะทำตามคำเชิญนั้น มันเป็นสถานการณ์ที่แปลกประหลาดอย่างยิ่ง ทหารเกณฑ์ที่กำลังคลานด้วยความยากลำบาก ต้องลอดผ่านตะข่าย โดยมีพระสงฆ์นอนราบอยู่ใต้ตะข่ายนั้น เป็นเหมือนบททดสอบที่ไม่ได้อยู่ในหลักสูตรใดๆ มานพเริ่มคลานอีกครั้งอย่างระมัดระวังที่สุด เขายกตัวให้สูงขึ้นจากพื้นดินเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ร่างกายของตนเองไม่แตะต้องส่วนใดส่วนหนึ่งของพระท่าน เขาต้องใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนในการควบคุมการเคลื่อนไหว ความรู้สึกตึงเครียดไม่ได้เกิดจากความเหนื่อยล้าทางกาย แต่เกิดจากความตื่นตระหนกทางจิตใจ เขารู้สึกได้ถึงไออุ่นจากร่างของพระภิกษุ กลิ่นดินกลิ่นโคลนกลิ่นเหงื่อของตัวเอง ปะปนกับกลิ่นจางๆของดอกไม้ธูปเทียนที่ติดอยู่กับผ้ากาสาวพัส วินาทีที่เขาต้องคลานข้ามศีรษะของพระท่านนั้น เป็นช่วงที่มานพเกือบจะหยุดหายใจ เขาสวดมนต์ในใจอย่างรวดเร็วเพื่อขออภัย ไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ การกระทำนี้ก็ดูเป็นการลบหลู่อย่างใหญ่หลวง แต่เมื่อผ่านพ้นจุดนั้นมาได้ เขาก็ยังคงได้ยินเสียงหายใจที่สม่ำเสมอของพระท่านอยู่ด้านหลัง เสียงนั้นไม่ได้ตำหนิหรือต่อว่าใดๆ ปฏิกิริยาของเหล่าทหาร เมื่อมานพคลานพ้นจากตะข่ายออกมาได้ เขาลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วด้วยใบหน้าที่แดงก่ำ เขาหันกลับไปมองจุดที่เพิ่งผ่านมา พระภิกษุยังคงนอนอยู่ตรงนั้น ดวงตาปิดลงอีกครั้งแล้ว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหล่าทหารที่เหลือต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ครูฝึกเองก็ยังคงยืนนิ่งอึ้ง ความวุ่นวายเล็กๆที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นั้น กลายเป็นความเงียบที่เข้าใจยาก จ่าสิบเอกสมหมายครูฝึกผู้เข้มงวด ก้าวเท้าออกไปข้างหน้าด้วยสีหน้าจริงจัง เขาโค้งคำนับไปยังร่างที่นอนอยู่ใต้ตะข่ายอย่างนอบน้อม เป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดจากนายทหารที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุดัน ทหารจ่าสมหมายกล่าวเสียงเบา น้ำเสียงของเขาอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด ดำเนินการฝึกต่อไป ทำตามที่ท่านต้องการ คำสั่งนั้นทำให้ทหารเกณฑ์ที่เหลือรู้สึกประหลาดใจอย่างที่สุด แต่พวกเขาเชื่อฟัง ทหารนายที่สองเริ่มคลาน แต่คราวนี้พวกเขาไม่ได้คลานด้วยความรีบร้อน แต่คลานด้วยความระมัดระวังและเคารพอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ละคนใช้เวลาใต้ตะข่ายนานขึ้น พยายามควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายให้ไม่รบกวนพระภิกษุ หลายคนก้มศีรษะลงขณะที่คลานผ่านร่างของท่าน เหมือนเป็นการถวายความเคารพโดยไม่ตั้งใจ ทหารบางนายที่คลานผ่านไป รู้สึกได้ถึงความสงบที่แผ่ออกมาจากร่างของพระท่าน มันช่วยลดความเหนื่อยล้าและความกดดันจากการฝึกไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ มีทหารนายหนึ่งที่กำลังอ่อนล้าอย่างหนัก เมื่อคลานผ่านไปใกล้ๆ เขารู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างถ่ายทอดเข้ามา ความเจ็บปวดที่กล้ามเนื้อดูเหมือนจะบรรเทาลง ความหมายที่ซ่อนอยู่ เมื่อทหารเกือบครบทุกคนคลานผ่านไปแล้ว พระอาจารย์รูปหนึ่งที่มากับคณะของท่าน ซึ่งนั่งรออยู่ห่างออกไป ก็เดินเข้ามาที่ขอบตาข่าย ท่านประสานมือไหว้พระภิกษุที่นอนอยู่ แล้วจึงค่อยๆเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่ดังฟังชัด ท่านสงฆ์รูปนี้ พระอาจารย์กล่าว ท่านคือพระอาจารย์มั่น ท่านเป็นพระที่ถือธุดงควัตรอย่างเคร่งครัด ท่านตัดสินใจที่จะภาวนาในทุกสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ท่านกล่าวว่าอุปสรรคภายนอกไม่ใช่อุปสรรคที่แท้จริงของการปฏิบัติธรรม ความยากลำบากในการฝึกของพวกโยมทหาร ก็เปรียบเสมือนทุกข์ที่ต้องฝ่าฟันในชีวิต ท่านเพียงต้องการแสดงให้เห็นว่า แม้ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายความกดดันและความลำบาก สติและความสงบก็สามารถคงอยู่ได้ คำอธิบายนี้ทำให้ทุกคนที่ยืนอยู่เงียบไป ความตกใจในตอนแรกกลายเป็นความเลื่อมใสศรัทธา มานพที่ยืนอยู่มองไปยังพระภิกษุใต้ตาข่ายด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้น เขาตระหนักว่าช่วงเวลาสั้นๆที่ต้องคลานผ่านนั้น เป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงความคิดของเขาอย่างสิ้นเชิง มันสอนให้เขารู้จักความสงบที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การฝึกร่างกายเท่านั้น แต่เป็นการฝึกจิตใจด้วย เมื่อทหารนายสุดท้ายคลานผ่านพ้นไปแล้ว พระอาจารย์มั่นก็ลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ ท่านปัดเศษดินและโคลนออกจากผ้ากาสาวพัสอย่างไม่ใส่ใจ รอยยิ้มจางๆยังคงประดับอยู่บนใบหน้าของท่าน ท่านก้มลงเล็กน้อยเพื่อถวายความเคารพต่อครูฝึก และเดินออกไปจากสนามฝึกอย่างเงียบสงบ เหลือไว้เพียงร่องรอยและบทเรียนที่ไม่สามารถหาได้จากตำราใดๆ เหล่าทหารเกณฑ์ยังคงยืนนิ่งอยู่ในความเงียบงัน พวกเขาไม่จำเป็นต้องมีคำสั่งใดๆอีกต่อไป เพราะทุกคนต่างได้รับแรงบันดาลใจที่ลึกซึ้ง และเข้าใจความหมายที่แท้จริงของการฝ่าฟันอุปสรรคแล้ว การฝึกซ้อมในวันนั้นจึงกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในค่ายทหารขอนแก่นไปอีกนานแสนนาน ตำนานของภิกษุใต้ตาข่ายคลาน ผู้ที่มาเพื่อมอบบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยไม่ต้องเปล่งวาจาแม้แต่คำเดียว จบ ร่องรอยที่ยังคงอยู่ เมื่อพระอาจารย์มั่นจากไปพร้อมกับพระอาจารย์อีกรูปที่มาด้วย ความเงียบก็กลับมาปกคลุมสนามฝึกอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นความเงียบที่แตกต่างออกไป มันไม่ใช่ความเงียบของความว่างเปล่า หากแต่เป็นความเงียบที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคำถาม เหล่าทหารเกณฑ์ได้รับคำสั่งให้กลับไปยังโรงนอน แต่ขาของทุกคนก้าวเดินอย่างเชื่องช้า ดวงตายังคงจับจ้องไปยังจุดที่พระภิกษุเคยนอนอยู่ใต้ตาข่าย สิบโทมานพอเดินเป็นคนสุดท้าย เขารู้สึกถึงความเย็นที่เริ่มแผ่ซ่านมาจากพื้นดิน เมื่อดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าที่ทุ่งนาด้านหลังค่ายทหาร เขาจำไม่ได้ว่าตนเองต้องล้างโคลนที่เปรอะเปื้อนออกกี่ครั้ง แต่ภาพใบหน้าอันสงบของพระท่านก็ยังคงชัดเจนอยู่ในมโนสำนึก ราวกับมีภาพพิมพ์ติดอยู่ในเปลือกตา ค่ำคืนนั้นที่โรงนอนเต็มไปด้วยเสียงกระซิบกระซาบ เรื่องราวของพระภิกษุปริศนาแพร่กระจายไปทั่วทุกเตียง บางคนเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์ที่มาโปรด บางคนเชื่อว่าเป็นเพียงกุศโลบายของครูฝึกเพื่อให้ทหารมีสติ แต่ทุกคนยอมรับว่าความรู้สึกที่ต้องคลานข้ามร่างนั้น เป็นความรู้สึกที่ไม่สบายใจอย่างถึงที่สุด มานพนอนไม่หลับ ความกระสับกระส่ายกัดกินจิตใจของเขา ไม่ใช่เพราะความกลัวหรือความเหนื่อยล้า แต่เป็นเพราะความรู้สึกค้างคาที่ไม่สามารถอธิบายได้ ประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆ เมื่อเสียงกรนของเพื่อนทหารเริ่มดังสม่ำเสมอ มานพก็ตัดสินใจทำสิ่งที่บุ่มบาม เขาค่อยๆย่องลงจากเตียงด้วยความเงียบเชียบที่สุด สวมรองเท้าคอมแบทโดยไม่ผูกเชือก และเดินไปยังสนามฝึกด้วยไฟฉายมือถือเพียงดวงเดียว การค้นพบกลางดึก อากาศยามค่ำคืนในขอนแก่นนั้นเย็นจัด แตกต่างจากความร้อนระอุเมื่อตอนกลางวันอย่างสิ้นเชิง แสงไฟฉายส่องเป็นลำแคบๆบนพื้นดินที่เต็มไปด้วยร่องรอยของการฝึก กลิ่นดินโคลนและฝุ่นยังคงติดตรึงอยู่ในบริเวณนั้น หัวใจของมานพเต้นรัวอย่างผิดจังหวะ ไม่ใช่เพราะความเหนื่อย แต่เพราะความรู้สึกเหมือนกำลังละเมิดเขตหวงห้าม เขาก้าวเข้าไปใกล้ด่านตะข่ายคลานอย่างช้าๆ ตาข่ายนั้นทอดตัวเป็นเงามืดทึบอยู่ใต้แสงจันทร์ที่ริบหรี่ มานพส่องไฟฉายไปยังจุดที่พระภิกษุนอนอยู่ พื้นที่นั้นว่างเปล่า แน่นอนว่าท่านจากไปแล้ว แต่สิ่งที่มานพกำลังมองหาคือร่องรอยสุดท้าย ร่องรอยที่บ่งบอกว่าร่างมนุษย์เคยนอนอยู่ตรงนี้จริงๆ เขาคลานเข้าไปใต้ตะข่ายอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีแรงกดดันไม่มีเสียงสั่งการ มีเพียงความมืดและความเงียบที่โอบล้อม มานพใช้มือสัมผัสพื้นดินอย่างละเอียด เขาคาดหวังว่าจะพบร่องรอยของผ้าจีวรที่ทิ้งคราบโคลนไว้ หรืออย่างน้อยก็รอยยุบของพื้นดินที่ถูกกดทับด้วยน้ำหนักของร่างกาย แต่มือของเขากลับสัมผัสได้ถึงพื้นดินที่เรียบเนียนผิดปกติ พื้นโคลนในบริเวณนั้นดูเหมือนจะถูกทำความสะอาดอย่างประณีต ไม่มีรอยกดทับที่ลึก ไม่มีคราบโคลนใหม่ๆที่เปรอะเปื้อนหลงเหลืออยู่ มีเพียงรอยคลานของทหารคนอื่นๆที่ทับซ้อนกันไปมา ความรู้สึกประหลาดใจเข้ามาแทนที่ความสงบที่เขามีเมื่อตอนเย็น มันเคลื่อนไฟฉายไปรอบๆ จนกระทั่งแสงไฟหยุดลงที่มุมด้านในสุดของตาข่าย ตรงนั้นเป็นจุดที่ไม่มีทหารคนใดคลานไปถึง เพราะเป็นพื้นที่แคบชิดกับเสาตาข่าย และตรงนั้นเองที่เขาพบบางอย่าง ไม่ใช่รอยพิมพ์ของร่างกาย แต่เป็นรอยประทับที่คมชัดและแปลกประหลาด มันเป็นรอยของดอกบัวเล็กๆที่ถูกกดลงบนพื้นโคลนแห้ง มีกลีบ5 กลีบที่สมมาตรอย่างสมบูรณ์ รอยนั้นดูเหมือนถูกสร้างขึ้นมาอย่างจงใจ แต่สิ่งที่ทำให้มานพถึงกับตัวแข็งทื่อคือ รอยดอกบัวนั้นไม่ได้มีเพียงรอยเดียว มันมีรอยต่อเรียงกันเป็นทาง แต่ไม่ใช่ทางที่พาออกไปจากใต้ตาข่าย หากแต่เป็นรอยที่เริ่มต้นจากจุดที่ศีรษะของพระท่านเคยอยู่ และสิ้นสุดลงที่จุดที่เท้าของท่านเคยเหยียดตรงไป ราวกับว่า ร่างของพระท่านถูกยกขึ้นจากพื้นดินอย่างนุ่มนวล โดยไม่มีร่องรอยการไถล ไม่มีร่องรอยของการคลานออกไป มีเพียงรอยประทับของดอกบัวที่ปรากฏขึ้น และมันไม่ใช่รอยเท้า ความจริงที่บาดลึก มานพคลานถอยหลังออกมาจากใต้ตะข่ายอย่างรวดเร็ว หัวใจของเขาเต้นรัวจนแทบจะทะลุออกมาจากอก ความเย็นของอากาศไม่ได้ช่วยบรรเทาความร้อนรุ่มที่แล่นพล่านไปทั่วใบหน้า เขามองกลับไปยังตาข่ายด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คำอธิบายของพระอาจารย์ที่ว่าท่านมานั่งสมาธิและปฏิบัติธรรมนั้น ดูเหมือนจะไม่เพียงพออีกต่อไป รอยดอกบัวนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ในบริบทของการทหารและสนามฝึก มันกลับเป็นปริศนาที่น่าขนลุก ถ้าหากท่านมีได้คลานเข้ามา และมีได้เดินออกไป และท่านมาปรากฏกายอยู่ใต้ตะข่ายได้อย่างไร มานพส่องไฟฉายตามพื้นรอบๆตะข่ายอีกครั้งเพื่อหาคำตอบ เขาพยายามมองหารอยเท้าของพระอาจารย์อีกรูปที่มากับท่าน แต่นอกจากรอยรองเท้าคอมแบทของทหาร และร่องรอยของรถบรรทุกเก่าๆ ก็ไม่มีร่องรอยของรองเท้าแตะหรือเท้าเปล่าของพระสงฆ์เลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าทั้งสองรูปปรากฏขึ้นและหายไปจากอากาศธาตุ ความสงบที่เขาได้รับเมื่อตอนเย็นมาลายหายไปสิ้น ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกอ้างว้างและไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง สิ่งที่เขาประสบมาวันนี้ไม่ใช่แค่บทเรียนทางธรรมดา แต่เป็นปรากฏการณ์ที่อยู่เหนือความเข้าใจของสามัญสำนึก มันไม่ใช่แค่การฝึกจิตใจให้มีความสงบในความวุ่นวาย แต่เป็นการเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่อยู่เหนือขีดจำกัดของโลกกายภาพ มานพรู้สึกได้ถึงเม็ดเหงื่อเย็นๆที่ผุดขึ้นที่แผ่นหลัง เขาเก็บภาพรอยดอกบัวนั้นไว้ในความทรงจำอย่างเงียบๆ และตัดสินใจว่าจะไม่พูดถึงสิ่งที่เขาเห็นกับใคร ไม่ใช่เพราะกลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อ แต่เพราะเขารู้สึกว่าความจริงนี้หนักเกินกว่าที่คนอื่นจะรับไหว มันเป็นความลับส่วนตัวที่ถูกมอบให้เฉพาะเขา ความลับที่ว่า พระภิกษุใต้ตะข่ายคลานรูปนั้น อาจไม่ใช่เพียงมนุษย์ที่กำลังปฏิบัติธรรม แต่เป็นผู้มาโปรดที่ทิ้งปริศนาไว้ให้ขบคิด ปริศนาที่ยังคงติดตามเขาไป ทุกครั้งที่เขาหลับตาลง เขายังคงเห็นภาพใบหน้าอันสงบของพระท่าน และรอยประทับของดอกบัวห้ากลีบที่โคลนแห้ง เป็นร่องรอยสุดท้ายที่ไม่อาจลืม ความรู้สึกอึดอัดและตกตะลึงในค่ำคืนนั้น เปลี่ยนจากความเข้าใจสู่ความหวาดผวาอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นความกลัวที่มาพร้อมกับความเคารพสูงสุด และไม่มีวันจางหายไปจากหัวใจของเขา จุดสิ้นสุดและความทรงจำ สิบโทมานพออกจากใต้ตาข่ายคลานกลางดึกคืนนั้น เขากลับไปที่โรงนอนโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน ความลับเกี่ยวกับรอยดอกบัวบนพื้นโคลนกลายเป็นสัมผัสส่วนตัวที่เขาไม่อาจแบ่งปัน มันคือภาพสุดท้ายที่เปลี่ยนประสบการณ์ทั้งหมดให้กลายเป็นตำนานส่วนตัวที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ใดๆ บทเรียนสุดท้าย นับจากวันนั้นเป็นต้นมาการฝึกของมานพก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้เป็นเพียงทหารเกณฑ์ที่ทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด แต่เขากลายเป็นผู้ที่มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างน่าประหลาด เมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งแบกเป้หนักการคลานโคลนหรือการอยู่เวรยาม มานพจะนึกถึงใบหน้าอันสงบของพระอาจารย์มั่นใต้ตาข่าย ความเหนื่อยล้าทางกายไม่ได้หายไป แต่ความทุกข์ใจจากความเหนื่อยล้ากลับลดลง เขารู้สึกเหมือนมีสายใยบางๆเชื่อมโยงเข้ากับความสงบที่อยู่ลึกลงไปใต้ความวุ่นวาย เขาเรียนรู้ที่จะยอมรับทุกอุปสรรคเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ เหมือนโคลนที่เปรอะเปื้อนผ้ากาสาวพัส มันเป็นเพียงสภาวะชั่วคราวที่ต้องผ่านไป ตำนานเล่าขาน เรื่องราวของภิกษุใต้ตาข่ายคลาน กลายเป็นเรื่องเล่าประจำค่ายที่ขอนแก่น ไม่มีใครพูดถึงรอยดอกบัวเพราะไม่มีใครรู้ แต่ทุกคนพูดถึงความรู้สึกอึดอัดแต่ศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาสัมผัสได้ในวันนั้น ทหารเกณฑ์รุ่นแล้วรุ่นเล่าที่มาฝึกในค่ายนี้ เมื่อถึงด่านตะข่ายคลานทุกคนจะคลานด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ ไม่ใช่เพราะกลัวครูฝึก แต่เพราะความเคารพต่อความเงียบงันที่ครั้งหนึ่งเคยมีพระสงฆ์นอนภาวนาอยู่ตรงนั้น พวกเขาเชื่อว่าถ้าคลานด้วยใจที่บริสุทธิ์พวกเขาจะผ่านพ้นความยากลำบากไปได้ การจากลาอย่างสงบ เมื่อมานพปลดประจำการและก้าวออกจากค่ายทหาร เขาไม่ได้แบกเพียงสัมภาระส่วนตัวและชุดเครื่องแบบที่พับไว้อย่างเรียบร้อย แต่เขานำบทเรียนอันล้ำค่าและความลับอันศักดิ์สิทธิ์ติดตัวไปด้วย เขามองกลับไปยังประตูค่ายเป็นครั้งสุดท้าย ภาพสนามฝึกที่เต็มไปด้วยดินแดงและตาข่ายเหล็กทอดยาวอยู่ภายใต้แสงแดดยามเช้า เขาไม่ได้รู้สึกถึงความเกลียดชังต่อการฝึกที่โหดร้ายอีกแล้ว แต่เขารู้สึกถึงความขอบคุณ ขอบคุณที่ชีวิตนำพาเขามาพบกับช่วงเวลาที่น่าตกตะลึง และบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต นับแต่นั้นมามานพไม่ได้พบกับพระอาจารย์มั่นอีกเลย แต่สำหรับเขาแล้วพระท่านไม่ได้หายไปไหน พระภิกษุรูปนั้นยังคงเป็นเงาแห่งสติที่นอนสงบนิ่งอยู่ใต้ตาข่ายคลาน เป็นเครื่องเตือนใจถึงความสงบที่สามารถค้นพบได้ แม้ในสถานที่ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดก็ตาม และเรื่องราวนี้ก็ได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเก็บรักษาไว้ในหัวใจของสิบโทมานพตลอดไปอย่างเงียบงัน จบ